ตับนะครับเนี่ยตับ สดๆเลยนะครับลวกน้อยนะครับ ให้มันสุกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามากินนะครับน้ำจิ้มแจ่วของเรานะครับซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานะครับ เนี่ยครับตับ สดๆเลยนะครับเนื้อสดๆแต่ตับสดๆเหมือนกันนะครับเอามาลวก จิ้มจุ่มนะครับ อร่อยมากนะครับ ดูเลยสามสามสิบขีดนะครับ สามสิบขีดใหญ่ๆเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับวันนี้นะครับน้องมีเมนูนะครับจิ้มจุ่มนะครับจิ้มจุ่มเนื้อนะครับนี่นะครับเนื้อสดๆนะครับมาจิ้มจุ่มนะครับมาครับมาครับนี่นะครับ เนื้อหนึ่งโลนะครับมีไส้นะครับ มีคันเทน่านะครับแล้วก็มีตับนะครับมีลูกชิ้นนะครับมีอันนี้นะครับกรอบๆนะครับ มาครับมาครับนี่นะครับเนื้อสดๆนะครับมากินจิ้มจุ่มมาครับนี่นะครับหม้อไฟนะครับเราไม่มีหม้อดินนะครับเรามีแต่หม้อไฟนะครับ มาครับมาครับมีนะครับ อะไรก็มีผักนะครับนี่นะครับมีผักกาดนะครับมีเห็ดนะครับ มีโหระพานะครับมาครับมาครับมากินจิ้มจุ่มนะครับ ไอ้น้ำจิ้มของเรานะครับมีนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ นี่นะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ น้ำจิ้มแจ่วนะครับมาครับมาครับมากินจิ้มจุ่มด้วยกันนะครับน้ำเริ่มจะเดือดแล้วนะครับนะครับ เมนูวันนี้นะครับเป็นจิ้มจุ่มนะครับจิ้มจุ่มนะครับนี่นะครับเนื้อสดๆเนี่ยนะครับ เนื้อสดๆแดงๆเลยนะครับเนื้อวัวนะครับเนี่ยครับ เนื้อวัวเอามาจิ้มจุ่มได้นะครับมาครับมาครับ ใส่ผักเข้าไปก่อนนะครับนี่นะครับผักใส่เข้าไปนะครับให้มันหอมๆนะครับ ให้มันหอมๆน้ำนะครับ มาครับมาครับสามารถมากินด้วยกันได้นะครับพี่น้องครับสามารถมากินด้วยกันได้นะครับ นี่นะครับคันเทน่านะครับสามสิบขีดนะครับมาครับ ลวกเอาเลยนะครับ กินคนเดียวนะครับ มาเด้อมาเด้อมาเด้อนะ นี่นะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ คันเทน่านะครับหรือสามสิบขีดนะครับ สามสิบขีดนะครับมาครับมาครับ ร้อนร้อนร้อนมาก เนื้อนะครับ เนื้อวัวเนื้อวัว นี่นะครับเนื้อวัวนะครับสดๆนะครับมาครับมาครับ เอาลูกชิ้นเข้าไปครับ ใส่ลูกชิ้นนะครับ มีตับด้วยนะครับนี่นะครับมีมีตับด้วยนะครับตับ วันนี้กินจิ้มจุ่มนะครับจิ้มจุ่มห้าร้อยร้อยนะครับเนี่ย ผักลวก ผักลวก น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ เนื้อวัวนะครับจุ่มเข้าไปเลยนะครับ เนี่ยครับเนื้อวัวนะครับเนื้อวัวสดๆแล้วครับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานะครับ จุ่มเข้าไป มาครับมาครับนี่นะครับเนื้อวัวสดๆเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับตับ ตับนะครับน้องหั่นมาเรียบร้อยนะครับ หั่นตอนเล็กๆนิดนึงนะครับ เนื้อวัวครับ จุ่มเข้าไปเลยนะครับจุ่มแล้วก็มาลวกน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานะครับโอ้โหเด็ดเลยครับ เห็ดนะครับใส่เห็ดลงไปด้วย สามสิบขีดนะครับ ลวกนิดนึงให้มันสุกนิดนึงนะครับ อืม สุดยอด ตับนะครับเนี่ยตับ สดๆเลยนะครับลวกน้อยนะครับ ให้มันสุกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามากินนะครับน้ำจิ้มแจ่วของเรานะครับซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานะครับ เนี่ยครับ ตับ สดๆเลยนะครับเนื้อสดๆและตับสดๆเหมือนกันนะครับเอามาลวก จิ้มจุ่มนะครับ อร่อยมากนะครับ ดูเลยสามสามสิบขีดนะครับ สามสิบขีดใหญ่ๆเลยนะครับ ลูกชิ้นครับ ลูกชิ้นนะครับมา สามสิบขีด เนื้อ งัดเนื้อครับ เราลวกแล้วนะครับลวกมาพอสุกนะครับ ไม่ต้องลวกลวกมากนะครับ ลวกมาพอพอดีนะครับ นี่ครับ เนื้อเยอะนะครับ กินไม่กลัวหมดนะครับ นี่ครับผัก กินผักด้วยนะครับ เนี่ยครับผักของเรากินไปได้ เนื้อสดๆนะครับ ลองกินสดๆดูนะครับ นี่ครับ ใส่ผักลงไปเยอะ เราไม่มีหม้อดินนะครับเราก็ใส่หม้อไฟเอานะครับหม้อดินเราไม่มีนะครับ อันนี้นะครับกรุบกรุบดีมากนะครับ มันกรุบกรุบ เขาเรียก ข้าวปุ้นนะครับ นี่นะครับลวกข้าวปุ้นนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ดูตอนเนื้อของเรา ตอนใหญ่ๆนะครับ ลวกมาพอพอสุกก็พอแล้ว ไม่ต้องลวกมากนะครับ นี่นะครับ ลวกมาพอสุกก็พอ อร่อยครับ ใส่ตับใส่ตับลงไปครับ ใส่ตับลงไปเลย ตับ เนื้อครับเนื้อสดๆจิ้ม กับซีฟู้ดนะครับ ไม่ข้าวนะครับเนื้อวัวนะครับ เนี่ยครับเนื้อวัวสดๆเลยครับ เลยครับ ตับของเรานะครับ เนื้อตับของเราใส่เมื่อกี้นี้ครับ ลุยครับ ลูกชิ้นนะครับใส่ลงไป ขอบคุณนะครับลวก นี่ครับ เนื้อครับลวก ลวกเนื้อนะครับ ให้สุกๆนิดนึงนะครับ ขอโทษขออภัยพี่ๆคนไหนนะครับแต่ไม่สามารถเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ได้นะครับ นี่นะครับเนื้อนะ ผักครับผักแต่ร้อนนิดนึงนะครับร้อนมาก ต้องจุ่มให้มันนี่หน่อยใส่ตับของเราลงไปด้วยนะครับ นี่ครับ นี่เอ่ยผักสดนะครับ ตับนะครับ นี่ครับ เนื้อครับ เนื้อลอยๆนะครับมาครับลุยครับ ลูกชิ้นนะครับ เนื้อนะครับ ผักครับผักผัก เนี่ยครับเนื้อครับ มาครับมาครับมาลุยครับ เผ็ด นี่นะครับ ครับผม คลิปของน้องนะครับก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า